วิธีการจองซื้อหุ้นกู้บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ โดยเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 1/2568 ชุดที่ 2 นะครับ ประจำเดือน กันยายนนะ จะจำหน่ายเดือนนี้แน่นอนนะครับ หุ้นกู้สำหรับนักลงทุนเริ่มออมนะครับยัง Safe Bond นะครับยัง Safe Bond นะหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.1% ต่อปี อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ AAA โดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดมหาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ หุ้นกู้นะครับปตท.ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยช่วงที่ 1 หุ้นกู้อายุ 7 ปีนะครับเสนอขายช่วงที่ 1 วันที่ 5 ถึง 8 กันยายน 2568 นะครับผู้ลงทุนทั่วไปผู้ลงทุนมูลนิธิและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้เดิม นะครับส่วนช่วงที่ 2 จะเสนอขายวันที่ 10 11 กันยายน 2568 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันส่วนชุดที่ 2 อายุ 3 ปีซึ่ง ทางธนาคารกสิกรไทยได้เปิดให้จองซื้อผ่านเว็บไซต์ K-My Invest นั้น คาดว่าจะเสนอขายวันที่นะครับ5ถึง8 กันยายน 2568 ผู้ลงทุนนะครับเริ่มออมเท่านั้นนะหรือยัง Safe Bond นะครับผู้ลงทุนอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 45 ปี เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2523 ถึง 5 กันยายน 2548 นั่นเอง โดยอายุหุ้นกู้นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน นะอัตราดอกเบี้ย 2.1% ต่อปี อันดับความน่าเชื่อถือนะครับ 3A AAA นะครับแนวโน้มอันดับคงที่ระดับความเสี่ยงอยู่อันดับ 2 ใน 8 อันดับความเสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงต่ำมากนะครับเพราะนั้นเปิดจองผ่าน K-My Invest ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะครับไปจนถึง 15:30 น.ของวันที่ 8 นะช่วงที่ 1 เนี่ยของวันที่ 8 นะครับถึงวันที่ 8 เลย จองซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์นะครับผ่านบมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทย ในฐานะหน่วยงานขายจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาท จุดเด่นนะครับบริษัทพลังงานแห่งชาติประกอบธุรกิจปิโตรเลียมและปิโตรเคมีครบวงจร โดย PTTC นะครับเคยออกหุ้นกู้มาแล้ว 57 ชุดตั้งแต่ปี 2546 มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมามันก็เลยอยู่ในอันดับ 2 ไงนะครับใน8อันดับความเสี่ยงต่ำมากนะครับ วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้เพื่อซื้อสินทรัพย์ลงทุนเป็นเงินค่าใช้จ่ายในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันและใช้ในวัตถุประสงค์อื่นภายในเดือนธันวาคม 2569 นั่นเองนะครับ คำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญ ความเสี่ยงต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทหรือกลุ่มบริษัททั้งในปัจจุบันและอาจจะเกิดขึ้นอาทิความเสี่ยงด้านความสามารถในการแข่งขันธุรกิจความเสี่ยงด้านการแสวงหาโอกาสทางธุรกิจเพื่อการเติบโตความเสี่ยงด้านการลงทุนที่อาจต้องเผชิญกับความเสี่ยง ที่ ผลตอบแทนการลงทุนอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ความเสี่ยงจากราคาและปริมาณขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและปิโตรเคมีที่เปลี่ยนแปลงเป็นนัยสำคัญซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะเศรษฐกิจความไม่สงบภูมิรัฐศาสตร์สงครามการค้าภัยธรรมชาติโรคระบาดโดยส่งผล ต่อราคาผลิตภัณฑ์และปริมาณการขายและส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัททั้งนี้จากความไม่สงบตามแนวชายแดนนะครับ กลุ่มปตท.มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการไปยังกัมพูชาในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 คิดเป็นเพียงประมาณ 1% ของรายได้จากงบประมาณงบการเงินรวมของปตท.ซึ่งปตท.ได้ มีการบริหารจัดการความเสี่ยง อย่างมีประสิทธิภาพและไม่กระทบอย่างมีนัยสำคัญ กับการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทเพราะนั้น ปลอดภัยได้นะครับความเสี่ยงด้านการเงินอาทิความเสี่ยงอัตราส่วนการเงินที่สำคัญนะครับก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งเช่นเดียวกัน ความเสี่ยงด้านการบริหารจัดการของผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ โดยวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของปตท.ถือหุ้น จำนวนนะครับจำนวนทั้งหมด 14,598,855,750 หุ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ 51.11 ของจำนวนหุ้นที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถลงมติในการประชุมผู้ถือหุ้นโดยมีวาระที่สำคัญนะครับถูกกำหนดในข้อบังคับบริษัทต้องใช้คะแนนเสียง3ใน4ของการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับอย่างไรก็ตามปตท.แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการอิสระซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ จำนวน3ราย เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบการดำเนินงานและผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเพื่อให้มีความโปร่งใส การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายหากต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์ หรือบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อให้ทางธนาคารหรือบล.อาจจะไม่ได้รับซื้อไว้เองแต่ตลาดตราสารหนี้ไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ทันทีหรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมาได้ไม่ได้ราคา ต้องการนะครับโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดด้วยนะครับ สามารถจองซื้อผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทย แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 028888888 กด 869 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อผ่าน K-My Invest กัน
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-My Invest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่1นะครับเข้าเว็บไซต์ kasikornbank.com/kmyinvest ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K-Plus นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับค้นหาจุด K-Check ID ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ID ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไปเพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับอ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับดูรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลอาชีพข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงานกดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-My Invest นะครับข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ ระบุไปจองซื้อกี่หน่วยหน่วยละ 1,000 บาทจะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-Plus นั่นเองนะครับระบบจะส่ง SMS และอีเมลหลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ